รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามไปยังเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกับครูฟัดคนเดิมนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาและหนังสือของนักเรียนให้พร้อมเลยนะคะ และเราจะมาเรียนไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย go go และสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องการบวก ลบ คูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะจะเป็นยังไงนะคะ มีวิธีการคิดยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูในเรื่องของการ ลำดับนะคะ ขั้นตอนนะคะ การคำนวณนะคะ ที่มากกว่า 1 ขั้นตอนนั่นเองนะคะ โดยขั้นแรกนะคะ เราต้องคำนวณนะคะ ในวงเล็บก่อน ถ้าเกิดว่ามีวงเล็บนะคะ เราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนเนาะ และขั้นที่2นะคะ เราทำการคูณหรือหารนะคะ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวานะคะ และขั้นที่3นะคะ ก็คือให้เราทำการบวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเหมือนกันนั่นเองค่ะ นี่คือลำดับขั้นตอนการคำนวณของเรานั่นเองนะคะ เนื้อหาในเรื่องนี้นะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งหนังสือเรียนนะคะก็คืออยู่ที่หน้า 71 นั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือดูไปพร้อมๆในระหว่างที่ครูอธิบายได้เลยค่ะ ตัวอย่างตรงนี้นะคะเขาบอกว่าหาผลลัพธ์ของ1เศษ3ส่วน22นะคะ หารกับ1เศษ7ส่วน33ลบเศษ8ส่วน11และคูณอยู่กับ11ส่วน24นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะตรงนี้เนี่ยนะคะเรานะคะจะต้องนะคะดูก่อนว่าเราจะทำการคำนวณในส่วนไหนก่อนนะคะ ซึ่งนะคะจากเมื่อกี้ลำดับขั้นนะคะ การคำนวณเนี่ย เราบอกว่าลำดับขั้นที่1เนี่ยเราต้องคำนวณในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้เนี่ยนะคะนักเรียนดูใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเราไม่มีวงเล็บเราก็ข้ามในส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนก็ไปดูขั้นที่2ซึ่งขั้นที่2ก็คือนะคะให้เราดูที่ว่า ทำการคูณหรือหารก่อนนั่นเองใช่ไหมคะ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวาใช่ไหมคะ ซ้ายก็คืออยู่ฝั่งนี้เนาะ ซ้ายไปขวานั่นเองนะคะ ซึ่งเรามีคูณและหารใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยจะต้องทำอะไรก่อนคะ เราก็เลยจะต้องทำการหารตรงนี้ก่อน ใช่ไหมคะ แล้วก็คูณตรงนี้ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เอา ตัวที่หารตรงนี้กับตัวที่คูณตรงนี้มาลบกันนั่นเองใช่ไหมคะ ยังไงอีกเขียนอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือ อันนี้ก็คือขั้นที่1นะคะเราต้องทำการหารก่อนใช่ไหมคะขั้นที่2เนี่ยนะโอเคเราก็ทำการ คูณก่อนทีนี้หลังจากนั้นเราทำยังไงต่อเราก็เอาที่ได้จาก1แล้วก็2นี่นะคะมาทำเป็นขั้นที่3นั่นเองนะคะโอเคทีนี้เราลงมาดูนะคะขั้นตอนนะคะการหาผลลัพธ์กันเลยนะคะขั้นตอนแรกเมื่อกี้เราบอกว่า เราจะทำการหารตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะทีนี้โอเคเรามาทำขั้นที่1กันก่อนนะคะขั้นแรกของเรานะ ขั้นแรกของเราเนี่ยเราบอกว่าหาผลลัพธ์ของ1 3เศษ3ส่วน22หารกับ1เศษ7ส่วน33ใช่ไหมคะโอเคเขียนเลยนะ1เศษ3ส่วน22หาร1เศษ7ส่วน33นะคะก็จะเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะเท่ากับ ยังไงคะเราก็ต้องทำนี่คะตรงนี้นะคะตัว จำนวนคละ นะคะจำนวนคละให้เป็นเท่าไหร่ให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น25นะคะส่วนกับ22นะ ทีนี้1เศษ7ส่วน33ตรงนี้ค่ะมันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ มันจะมีค่าเท่ากับ 40ส่วน33นะคะมันจะมีค่าเท่ากับ40ส่วน33นะทีนี้เครื่องหมายหารตรงนี้ค่ะเครื่องหมายหารตรงนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณใช่ไหมคะเมื่อเปลี่ยนเครื่องหมายจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณแล้วเนี่ย40ส่วน33ตรงนี้เนี่ยเราจะเขียนเป็นเท่าไหร่เอ่ย เราก็ต้องกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้เป็น33ส่วน40นั่นเองใช่ไหมคะทีนี้เราลองตัดทอนกันดูค่ะว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถตัดทอนกันได้นะคะจำนวนแรกนะคะก็คือ25กับ40อ่ะ5 5 25 5 8 40นะคะ11 2 22 11 3 33นะคะทีนี้ลองคูณกันดูค่ะก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่5คูณ3ได้15 2คูณ8ได้16นะคะดังนั้นตรงนี้เราได้แล้วนะคะผลลัพธ์ในส่วนตรงนี้ใช่ไหมคะทีนี้คำที่2เนี่ยเราบอกว่าเราต้องทำการคูณตรงนี้นะคะก็คือ8ส่วน11คูณกับ11ส่วน24ใช่ไหมคะทีนี้หนูก็ทำการหาในส่วนตรงนี้เลยก็คือขั้นที่2นะ 8 ส่วน 11 คูณกับ 11 ส่วน 24 ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 8 คูณกับ 11 ใช่ไหมคะ ส่วนกับ 11 เนี่ย คูณกับ 24 ทีนี้เราตัดทอนกันก่อนเลยค่ะ 11 1 11 11 1 11 8 1 8 8 3 24 นะคะ เราก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 1 1 1 คูณส่วน 3 เป็น 3 นะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ของส่วนที่ 1 แล้วก็ส่วนที่ 2 แล้ว ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็ทำส่วนที่ 3 กันต่อด้วยเอา 1 และ 2 เนี่ยค่ะ มาทำการลบกันนั่นเองนะคะเข้าสู่ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นที่ 3 เนี่ยก็คืออะไรเอ่ย ก็คือ 15 ส่วน 16 ใช่ไหมคะ ลบกับ 1 ส่วน 3 นั่นเองใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ เราต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราหาคอรนอซึ่งคอรนอของ6 16 และ 3 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คอรนอของ 16 และ 3 ก็คือ 48 นะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ย 15 ส่วน 16 เนี่ย 16 คูณอะไรได้ 48 เอ่ย 16 คูณ 3 นะคะ เราก็ต้องคูณ 3 ทั้งเศษและส่วนเนาะ ลบกับ1 ส่วน 3 3 คูณอะไรคะ 3 ก็ต้องคูณกับ 16 นั่นเองใช่ไหมคะ ก็คูณทั้งเศษและส่วนเนาะ 15 คูณ 3 ได้ 45 ส่วนกับ 48 ใช่ไหมคะ ลบกับ 16 ส่วน 48 นั่นเองนะคะ ทีนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการลบได้เลยใช่ไหมคะ ก็จะพบว่า 45 ลบ 16 ได้เท่าไหร่เอ่ย 45 ลบ 16 ได้ 29 นะคะ 29 ส่วน 48 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็เลยสรุปได้นะคะ เราก็เลยต้องสรุปได้ว่าเนาะ ดังนั้นนะคะ1 เศษ 3 ส่วน 22 นะคะ หารกับ 1 เศษ 7 ส่วน 33 ลบ 8 ส่วน 11 คูณกับ1คูณกับ 11 ส่วน 24 จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ จะมีค่าเท่ากับ 29 ส่วน 48 นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ โอเคนะคะสำหรับตัวอย่างแรกเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะของเราเนาะจะอยู่ในหนังสือนะคะหน้า 72 เนาะซึ่งนะคะตัวเลขนี้เนี่ยเป็นตัวเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ กับโจทย์เมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมคืออะไรคะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะ มันจะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของวงเล็บนั่นเองนะคะ ซึ่งนะคะการมีวงเล็บเข้ามาเนี่ยแสดงว่าลำดับการคำนวณเราจะเหมือนเดิมไหม มันไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นลำดับการคำนวณของเรา ขั้นแรกคืออะไรเอ่ย ขั้นแรกของเรานะคะ เราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ก็คือ เราต้องลบในส่วนตรงนี้ก่อน ใช่ไหมคะทำการลบก่อนใช่ไหมคะทีนี้พอเราทำการลบเสร็จแล้วปั๊บ เราได้ใช่ไหมคะเราก็เอา1เนี่ยนะคะ มาทำการลบกัน ใช่ไหมคะเรามาลบกับส่วนนี้ใช่ไหมคะครั้งที่2เนาะทีนี้พอเราได้ ผลของ ขั้นที่2แล้วใช่ไหมคะเราก็เอามาคูณกับตัวนี้นั่นเองก็จะเป็นขั้นที่3นั่นเองค่ะ อ่ะยังไงมาดูกันนะคะโอเคนะคะงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะครูขอเขียนเท่ากับเลยนะเท่ากับตรงนี้นะคะเราต้องทำยังไงเราต้องแปลงนะคะจำนวน คละตรงนี้ให้เป็นเศษเกินก่อนใช่ไหมคะ1เศษ3ส่วน22เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย1เศษ3ส่วน22นะคะจะมีค่าเท่ากับ25ส่วน22นะคะ หารกับเท่าไหร่คะ1เศษ7ส่วน33 1เศษ7ส่วน33นะคะจะได้เท่ากับ40นะคะส่วน33เนาะ ส่วน33นะคะลบกับ8ส่วน11ใช่ไหมคะแล้วก็คูณกับ11ส่วน24อ่ะ ใส่วงเล็บให้เขาด้วยเนาะ ทีนี้ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ขั้นแรกเนี่ยเราต้องทำยังไงเราต้องทำในส่วนที่เป็นวงเล็บก่อน ใช่ไหมคะดังนั้นตัวแรกตรงนี้เราก็ยกมาเลยนะก็จะเท่ากับ25ส่วน22นะคะหารตรงนี้อ่ะ40ส่วน33ลบกับ8ส่วน11เราจะลบกันเลยไม่ได้ใช่ไหมคะเราต้องทำส่วนให้เท่ากันตรงนี้เนี่ยนะคะ11นะคะถ้าดูตรงนี้11เราสามารถทำให้ได้มีค่าเท่ากับ33ใช่ไหมคะก็เอา11มาคูณ3เนาะ ก็จะมีค่าเท่ากับ40ส่วน33นะคะลบกับ8ที่คูณกับ3และ11คูณกับ3ใช่ไหมคะแล้วก็คูณอยู่กับ11ส่วน24อ่ะอันนี้เรายกมาเหมือนเดิมก่อนเนาะตัวนี้เรายกมาเหมือนเดิมก่อนนะคะเราต้องทำด้านในนี้ก่อนเนาะ โอเคต่อกันค่ะเท่ากับ25ส่วน22นะคะยกมาเหมือนเดิมแล้วก็หารตรงนี้ จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ40ส่วน33ลบกับ8 3 24 11 3 33นั่นเองนะคะเราจะได้แบบนี้นะ ทีนี้ คูณกับ11ส่วน24เท่ากับ25ส่วน22หารกับ ตรงนี้เราสามารถทำการนะคะลบได้เลยนะคะ40ลบ24จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยจะมีค่าเท่ากับ16ส่วน 33 และคูณกับ 11 ส่วน 24 นั่นเองนะ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้ว จากเมื่อกี้นะคะ เราบอกว่าเราได้ส่วนนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 ส่วน 33 ใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็คือส่วนแรกของเราใช่ไหมคะ และส่วนต่อไปเนี่ยเราต้องทำยังไงคะ เราต้องมาทำกับตัวด้านหน้าก่อนใช่ไหมคะ ก็คือ 25 ส่วน 22 หารกับ 16 ส่วน 33 นั่นเองใช่ไหมคะ เราต้องทำในส่วนตรงนี้ก่อนนั่นเองนะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จะเท่ากับตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ การหารเศษส่วนนักเรียนจำได้ ใช่ไหม การหารเศษส่วนเนี่ยเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมคะ ยังไงเอ่ย ก็คือ 25 ส่วน 22 นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณใช่ไหม แล้วก็กลับเศษเป็นส่วนค่ะ ก็คือก็จะได้ 33 ส่วน 16 นะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังเราเขียนไม่เหมือนเดิมเลยนะ ทีนี้ครูขออนุญาตมาฝั่งนี้ต่อนะคะ ก็จะเท่ากับนะคะ เท่ากับเท่าไหร่ มันก็คือ 25 ใช่ไหมคะ คูณกับ 33 คูณกับ 11 เนาะ ส่วนกับ 22 คูณกับ 16 คูณกับ 24 ใช่ไหมคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเครื่องหมายคูณกันแล้วใช่ไหมคะ เราก็คูณกันเลยได้กันได้เลยนะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 25 คูณ 33 คูณ 11 นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 275 นะคะ ส่วนกับ 256 นะ ทีนี้พอตรงนี้เนี่ยนะคะ พอตรงนี้เนี่ยเราพบว่ามันเป็นเศษเกินนะคะ เราต้องทำให้เป็น จำนวนคละนะคะ หนูก็เอามาตั้งหารได้เลยนะคะ ก็คือ 275 หารกับ 256 ดูแล้วนะคะ มันก็จะได้ 1 นะคะ ก็คือ 256 นะคะ จะเหลือเศษเท่าไหร่เอ่ย 9 นะคะ 1จะเหลือเศษ 19 นะคะ ดังนั้นเราก็ตอบนะคะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1 เศษ 19 ส่วน 256 นั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะของ 1 เศษ 3 ส่วน 32 หารกับวงเล็บนะคะ 1 เศษ 7 ส่วน 33 ลบกับ 8 ส่วน 11 นะคะ วงเล็บปิดคูณกับ 11 ส่วน 24 ตรงนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ 1 เศษ 19 ส่วน 256 นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะครูจะขอย้ำกับพวกเรานิดนึงนะคะว่าในเรื่องของการคำนวณเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เราเรียนว่าการคำนวณเราเรียนในเรื่องของการบวกการลบการหารใช่ไหมคะ ก็คือบวกแค่2ตัวลบแค่2ตัวอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมากกว่า 1 ขั้นตอนใช่ไหมคะ เรามีหารด้วยมีลบด้วยแล้วก็มีคูณเข้ามาอีกอะไรเงี้ย เราต้องทำตามลำดับขั้นตอนนะคะการคำนวณที่ครูบอกไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งดีกว่าค่ะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าหาผลลัพธ์ของนะคะวงเล็บเปิดนะคะ5เศษ1ส่วน2บวกกับ1เศษ2ส่วน3นะคะวงเล็บปิดนะคะหารนะคะแล้วก็วงเล็บเปิดนะคะ2เศษ3ส่วน4นะคะลบกับ เศษ5ส่วน6แล้วก็วงเล็บปิดนะคะตรงนี้นะคะเรามีวงเล็บอยู่2วงเล็บใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องทำยังไงคะเราต้องทำในวงเล็บวงเล็บนี้ก่อนวงเล็บนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาหารกัน ใช่ไหมคะดังนั้นเราเข้าสู่วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะวิธีทำ5เศษ1ส่วน2บวกกับ1เศษ2ส่วน3ใช่ไหมคะแล้วก็มีวงเล็บเนาะทีนี้หารกับเท่าไหร่หารกับ2เศษ3ส่วน4ที่ลบกับ5ส่วน6ค่ะ วงเล็บปิด นะคะก็จะเท่ากับ เท่าไหร่คะ5เศษ1ส่วน2บวกกับ1เศษ2ส่วน3ตรงนี้เนี่ยเรา ทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะก็คือ5 2 10บวก1เป็น11นะคะ11ส่วน2บวกกับ3 1 3บวก2เป็น5 5ส่วน3นั่นเองนะคะทีนี้หารค่ะ หารกับวงเล็บนี้วงเล็บนี้เนี่ยจะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย2เศษ3ส่วน4จะมีค่าเท่ากับ4 2 8 9 10 11ส่วน4นะคะลบกับ5ส่วน6นะคะ ทีนี้ เราจะลบเลยได้ไหมคะลบเลยไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวส่วนของเราไม่เท่ากันด้านหน้าไม่เท่ากันใช่ไหมคะด้านหลังก็ไม่เท่ากันเหมือนกันนะคะดังนั้นเนี่ยเราต้องหาคอรนอของ2และ3ก่อนนะคะคอรนอของ2และ3คือเท่าไหร่คอรนอของ2และ3ก็คือ6ใช่ไหมคะคอรนอของ4และ6ล่ะคะคอรนอของ4และ6ก็คือ12นะคะดังนั้นเรามาทำกันเลยนะคะเท่ากับ11ส่วน2เนี่ยเราต้องทำให้เป็น6ใช่ไหมคะก็คือคูณกับ3นั่นเองใช่ไหมคะบวกกับ5ส่วน3ที่คูณกับ2เนาะตรงนี้โอเคนะคะทีนี้หาร นะคะ11ส่วน4ตรงนี้ต้องคูณกับเท่าไหร่คูณกับ3นะคะคูณกับ3เนาะเพราะว่าจะได้ให้มีค่าเท่ากับ16ไม่ใช่ค่ะ12นะคะลบกับ5ส่วน6ค่ะต้องคูณกับเท่าไหร่เอ่ยคูณกับ2นะคะคูณกับ2เนาะโอเคตรงนี้นะคะ ทำการคูณได้เลยนะคะ เท่ากับ 11 3 33 นะคะ ส่วนกับ 2 3 6 นะคะ บวกกับ 5 2 10 ส่วนกับ 3 2 6 เนาะ แล้วก็หารนะคะ 11 3 33 นะคะ ส่วนกับ 4 3 12 ค่ะ ลบกับ 5 2 10 ส่วน 12 นั่นเองนะคะ เราอย่าลืมใส่วงเล็บให้เขาด้วยนะ เพราะว่าเราต้องทำให้เป็นขั้นตอนนะคะ โอเค เราก็เข้าสู่การบวกแล้วก็ลบได้เลยนะคะ ในวงเล็บนะคะ ก็คือ 33 บวก 10 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 43 นะคะ ส่วนกับ 6 เนาะ ก็หารนะคะ หารตรงนี้ 33 ลบ 10 เท่ากับ 23 ใช่ไหมคะ ส่วน 12 โอเคนะคะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาทำการหารได้เลยนะคะ ครูขอมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เท่ากับ 43 ส่วน 6 นะคะ หารตรงนี้เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณแล้ว เราต้องกลับเศษเป็นส่วนใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 12 ส่วน 23 ใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ทำการคูณได้เลยไหม ทำการคูณได้เลยค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 43 นะคะ ส่วน 6 คูณกับ 12 นะคะ ด้านล่างก็คูณกับ 23 แบบนี้เลยนะคะ สามารถตัดทอนกันได้ไหมคะ ในตรงนี้ มีตัวเลขที่ตัดทอนกันได้นะคะ ก็คือ 6 1 6 6 2 12 นะคะ โอเค หนูคูณกันได้เลยนะคะ 43 คูณ 2 2 3 6 2 4 8 จะได้ 86 นะคะ ส่วนกับ 23 นั่นเองนะคะ ทีนี้ตรงนี้เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ พอเป็นเศษเกินแล้วเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละเนาะ เอา 86 ตั้งเลยค่ะ 86 หารกับ 23 23 3 3 3 9 3 2 6 โอเค 23 คูณ 3 ได้ 69 นะคะ ลบกันเหลือ 7 เหลือ 16 7 นะคะ แล้วก็จะมีเศษเป็น 17 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ตอบนะคะจำนวนข้อนี้ของเราก็จะได้เป็น 3 เศษ 17 ส่วน 23 นั่นเองนะคะ เราก็เขียนตอบได้เลยค่ะ ตอบ 3 นะคะ 17 ส่วน 23 นั่นเองนะคะ ในส่วนตรงนี้เนาะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็สำหรับตัวอย่างที่ครูให้พวกเราไปใช่ไหมคะ ก็ง่ายๆกรุบๆเล็กน้อยใช่ไหมคะ พวกเราสามารถทำกันได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะสำหรับนะคะวันนี้เนาะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะว่าพวกเราเนี่ยเข้าใจนะคะเรื่องนี้มากน้อยเพียงใดนะคะ ให้พวกเรานะคะทำแบบฝึกหัดที่ 2.6 ของนักเรียนเลยนะคะ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นั่นเองนะ แล้วก็ส่งเข้าใน Classroom นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากนักเรียนกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์